สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สมปีจะพาไปเบิ่งตลาดครับพี่น้องครับ ไปย่างตลาดแลงของจังหวัดบึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดบึงโขงหลง เก็บเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องครับ ตลาดอาจจะบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมันจะคือตลาดทางนาจะหลวยทางบุณฑริกเราบ่ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องไปเลย
ไปครับไปเลาะตลาด เลาะตลาดบึงโขงหลง ไปตลาดบึงโขงหลง ตลาดบ้านเพิ่นคือทางบุญทลิกวะ ไปดูกันเลย คนหลายตัวเนาะ
ครับพี่น้องครับย่างเข้ามาก็จะมีอาหารหลากหลายอยู่ครับพี่น้องครับ สำเร็จรูปใส่ถุงนะครับพี่น้องครับคือทางบ้านเราอยู่ดอก ก็ตลาดแลงทั่วไปเนาะ เนี่ยทอดมันทอด กล้วยแขกอิหยังก็ว่าไปครับพี่น้องครับไปย่างไปเบิ่งนำกันครับ
ขนมครก มันมี ของกินหลาย ของกินหลาย
ครับพี่น้องครับเห็นแนวจะซื้อแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นอยากซื้อผักซื้อบักหุ่งไปตำมื้อแลงครับพี่น้องครับ ไปมาเบิ่งผักทางบึงกาฬทางบึงโขงหลงจะงามบ่ เบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
กินกับตำบักหุ่ง
ใส่ อันนี้นะ
อืมอันนี้ผักอันนี้เท่านี้แหละ
ข้างนอก เอาผักอะไรเนี่ย ไปจ่ายเงินก่อน
เนื้อแซ่บบ่
เฮ้ยบ่มือบ่แม่นเด้น่ะ มันบ่แม่น
ครับพี่น้องครับตลาดก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับตลาดบ่ใหญ่เนาะ ตลาดน้อยๆ แต่ว่าข้างในก็จะเป็นโซนปลาสดครับพี่น้องครับเป็น บ่ได้ย่างเข้าไป เดี๋ยวไป กินปลาหมึกจักคราวก็จะขออนุญาตกลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งปลาหมึกก่อน
นี่เด้ปลาหมึก เอาบ่จักไม้เป็น
อันนี้ผ่าขึ้นหนึ่ง 5 นาทีครับประมาณ5 นาที
เอา10ไม้
10ไม้
แถมไม้หนึ่ง
ครับผม
เอา10ไม้
แยกน้ำหรือว่ากินไปเลยครับผม
แยก
ใหญ่ครับผม
แล้วก็เดินมาเอาครับ
ครับครับ
ครับพี่น้องครับโซนนี้ก็จะเป็นหมากไม้ครับพี่น้องครับเป็นผลไม้เป็น นี่แหละครับย่างไปหันถัดไปหันก็จะเป็นพวกกุ้ง ปลาหมึกครับพี่น้องครับอาหารทะเลเนาะ บ่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นหยังครับพี่น้องครับพู้น เป็นหลังคาแดงๆน่าจะเป็นตลาดคือกันมั้ง นี่ครับพี่น้องครับกุ้งสด ไปเดี๋ยวลบไปเบิ่งปลาหมึกก็กินปลาหมึกแล้วก็ขออนุญาตกลับเข้าที่พักเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องตลาดบึงโขงหลงเป็นตลาดน้อยๆบ่ใหญ่ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันครับพี่น้องครับ คลิปอาจจะบ่หลายแต่อยากเอาบรรยากาศมาฝากกันซื่อๆดอกพี่น้องเนาะ รู้ว่ามันต่างถิ่นก็เลยอยากเอามาฝากพี่น้อง เบิ่งความ แตกต่างระหว่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเอาเป็นว่า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อิหยังกันเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับปี Channel เป็นขวัญกำลังใจให้ ได้เฮ็ดคลิปกันต่อไป
เบิ่งเนี่ยปลานิลโอ้ยตัวใหญ่ขนาด เพิ่นจะต้มก๋วยจั๊บบ่มื้อแลง อื้อปลาดุก โอ้ปลานิลนี่หว่า
ตอนนี้มืออื่นให้แจ้งให้ได้ผ้าสั่ง
อื้อปลานิลใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ สร้อยแหวนเงินทอง กินของเอาของหวานบ่ เรื่องของหวานไป
ของหวานเลย
นั่นเด้ของหวาน
ไปครับพี่น้องครับไปเบิ่งของหวานครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งร้านขายของหวานเนาะ กินปลาหมึกกินหยังแล้วเราก็ต้องล้างปากตัวครับพี่น้องครับ <laughs> ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ของครบแล้วก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องเล็กๆน้อยๆครบถ้วนแล้วครับพี่น้องครับ ขออนุญาตกลับได้บัดนี้ ย่างหารถหาหยังแล้ว เอาเป็นว่าพ้อกันใหม่ EP หน้าเนาะพี่น้องเนาะจะไปสัมมาปีทางไหนมาสู่เบิ่งก็ ติดตามนำกันนะพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สมปีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ย่าง เอาส่ำนี้ละเมื่อย
กินแล้วบ่ ซื้อปลาหมึกให้อีก เห็นผักงามน้องก็เลยซื้อทีนั้นมาซื้อหยังผักบักหลายหนึ่ง
เอาลองเบิ่งแซ่บบ่ทั้ง
ลองเบิ่ง
คือบ้านเฮาบ่
เปิดเปิดเปิด
มันใหญ่แฮงเด้ โอ้ กินกับก๋วยจั๊บตำบักหุ่งมื้อแลง
กินนี่ก็ได้
ลองเบิ่งคือบุญทางบุญทลิกว่าบึงโขงหลง